ตอนที่ หก เสียงแห่งทุ่งตะวันที่มืดมิด หลังออกจากหอคอยดำเรนไอริสและคราฟ มุ่งหน้าสู่ทุ่งกว้างทางตอนใต้ของป่าดำที่เรียกว่า ทุ่งตะวันนิรันดร์ทุ่งนั้นเคยเป็นที่ตั้งของสวนทวยเทพ เป็นทุ่งหน้าที่สวยงามเหมือนอยู่บนสวรรค์ ในขณะที่กำลังเดินทางไอริสเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเรนหลังจากควบคุมเรธา รัศมีแห่งความมืดที่เขาปล่อยออกมาในบางครั้ง สั่นคลอนเวทแสงของเธอ ขณะเดียวกัน เรนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัวทุกคืน จงควบคุมทุกสิ่งที่เจ้ารักก่อนที่มันจะถูกทำลาย ต่อมาในขณะที่ทุกคนเดินทางถึงทุ่งตะวันนิรันดร์ทุ่งที่ควรจะเต็มไปด้วยแสงแดดตลอดปี กลับกลายเป็นสีหม่นและมืดครึ้มกลิ่นของโลหิตแผ่ปกคลุม และแสงอาทิตย์เหมือนถูกดูดกลืนไปอย่างช้าๆ เรนรู้สึกถึงสัญญาณพันธะที่อัดแน่นอยู่ใต้ดินบิดเบี้ยวราวกับมีบางอย่าง เปลี่ยนแปลงพันธะ ทันใดนั้นพวกเขาเจอแมงมุมโลหิต หลายสิบตัว ล้อมวงซากศพมอนสเตอร์ที่ถูกสลักเครื่องหมายประหลาดที่คล้ายสัญลักษณ์พันธะ
มีใครบางคนกำลังพยายามควบคุมมอนสเตอร์ด้วยวิธีที่ผิดธรรมชาติ
ไม่ใช่แค่ควบคุมแต่มันกำลังแปรธาตุพันธะให้กลายเป็นบางสิ่งที่ลบคำสั่งเดิมทั้งหมด หลังจากที่เรนพูดจบแมงมุมพันธโลหิตจำนวนมากทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ได้ล้อม พวกเขาไว้เรนเรียกเนเซอร์เบรอดออกมาทันที เรนออกคำสั่งหมาป่าเงา และเนเซอร์เบรอดทันใดนั้นเนเซอร์เบรอดได้ขยายร่างใหญ่ขึ้นแล้ว จัดการแมงมุมพันธโลหิตที่เข้ามา ทางไอริสก็ได้ใช้เวทมนต์แสงผสม ยันขับคำสาปช่วยทำให้แมงมุมสับสนและครับ ก็ไม่รอช้า เขาใช้ธนูเวทยิงรอยสลักที่ท้องแมงมุมทำให้พันธพลังผิดเพี้ยนและระเบิดจากภายใน จากนั้นเรนพูดขึ้น มีใครบางคนควบคุม แมงมุมพันธโลหิต พวกนี้ข้าสัมผัสได้ถึงคนที่กำลังสร้างระบบพันธเงา เพื่อกลืนกินของข้า หลังการต่อสู้จู่ๆหนึ่งในซากแมงมุมปล่อยออกมาเป็นคริสตัลพันธสีดำแดง มันสั่นสะเทือนเมื่อเข้าใกล้คัมภีร์ของเรน ราวกับมาจากแหล่งเดียวกัน
ข้อมูลอัปเดต แกนพันธะกลับด้าน อนุญาตให้ควบคุมมอนสเตอร์ที่มีพันธะผันแปร ใช้งานได้เฉพาะกับมอนสเตอร์ที่ไม่จดจำตัวตนเดิม
หลังจากที่จัดการแมงมุมพันธโลหิต หมดเรนตัดสินใจเดินทางต่อไปยังเมืองคอวา เมืองเวทมนต์ที่ว่ากันว่าเคยมีวิจัยเกี่ยวกับการพันธะ สามารถรับชมตอนอื่นได้ที่หน้าเพจ จบตอนแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ